แม่ แม่เลือกใครเลือกตั้งอ่ะ
กูก็เลือกลุงตู่สิ
ทำไมเลือกลุงตู่อ่ะ
กูก็แดกเข้ามาต้อง15,000แล้วนี่ทำไมไม่เลือกเขาล่ะไม่รู้จักข้าวแดงแกงร้อนเขามั่งไงเขาช่วยมาจะตายหงตายห่าช่วยมาต้องหลายปีแล้วอ่ะ
เออ
ลืมตัวไปทำไมอ่ะ
ได้ 15,000เหรอ15,000เองเหรอ
เขา 15,000
อืม
ก็บ้านเราเลือกลุงตู่ทุกคนแหละ
เหรออืมโครงการเขาให้หลายรอบด้วย
มันก็ยังมีได้เลย ทำไมอ่ะทำไมไม่เอาลุงตู่
อืม คนละครึ่งอีกเนาะอืม
เดี๋ยวก็ของโน่นของนี่ไปซื้อก็ยังลดคนละครึ่งอีก กินเข้ามาเท่าไหร่แล้วนั่นไม่ได้ช่วยชาติเหรอ
อืม
ช่วยประชาชนนะรากหญ้านะช่วยมากกับคนอื่นนะ คนอื่นยังไม่ได้ช่วยเยอะขนาดนี้นะ
อืม อืม
ตัง
ช่วยถูกกฎหมายด้วยนะอืม
ไม่ได้อะไรเลยโอ้โหช่วยรากหญ้าเลย พวกแม่ค้าแม่เพอนี่โอ้โหพวกคนยากคนจนได้กินหมด